สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองชิมเบียร์ Stout เบียร์ดำ ที่ถูกผลิตขึ้น เพื่อสนองต่อความต้องการของตลาดมาเลโดยเฉพาะนะฮะ นั่นก็คือเบียร์ Royal Stout นะฮะ ตัวเบียร์ตัวนี้เนี่ยได้รับการควบคุมและแนะนำ การผลิตดูแลโดยคาร์ลสเบิร์กเดนมาร์กนะครับ ก็คือว่าผู้ที่ผลิตเบียร์ตัวนี้เนี่ยก็คือ เป็น คาร์ลสเบิร์กมาเลเซียนะฮะคาร์ลสเบิร์กกรุ๊ปในมาเลเซียนะครับผลิตเบียร์ stout ชื่อว่า Royal Stout เพื่อสนองตอบความต้องการ stout ในตลาดมาเลนะครับ ชื่อตรงนี้เรียกว่า Danish Royal Stout นะครับเบียร์ตัวนี้ ผมไปได้มาจากฝั่งมาเลนั่นแหละครับ แต่ไม่ทราบว่าที่ประเทศอื่นมีขายไหม ผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ก็อายุไม่มากเกือบ ยี่สิบ ปีเองนะฮะ แล้วก็แอลกอฮอล์นี่เรียกได้ว่าแรง เหมือนเบียร์ triple เลยนะฮะ ก็คือว่า แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ได้เลยฮะ เป็น stout จริงๆนะครับ ก็คือ stout porter stout นี่ก็แปลว่าอ้วนนะฮะ แปลว่าอ้วน ก็คือเบียร์ extra porter เนี่ย หรือ stout porter เนี่ย ก็เลยทำให้เกิดชื่อ stout ขึ้นมา เดี๋ยวไปหาอ่านในบทความ stout กันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน ผมจะใช้แก้ว รูปร่างเหมือนแก้วไพน์นะครับ แต่ความจุไม่เท่านะฮะ ชิมเบียร์ตัวนี้ก็คือว่า ตลาดบ้านเราตลาดเบียร์บ้านเรามีเบียร์ไม่กี่ตัวกว่าจะหาเบียร์แปลกๆได้แต่ละตัวเนี่ย ก็คงเลือกมากไม่ได้ว่าจะเอาเป็นขวดหรือจะเอาเป็นกระป๋อง จะเอาเป็นเบียร์สดหรือเบียร์ ไม่สดอะไรอย่างนี้นะฮะ เบียร์ไม่สดคงเลือกได้เยอะอยู่ เราก็เลยได้เบียร์เป็นกระป๋องมานะครับ ก็เวลาไปซื้อเบียร์มาจาก ต่างประเทศเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมเป็นกังวลเลยก็คือว่าเวลาที่ผม ขนส่งมันมานะฮะเดี๋ยวเรามาดูฟองกัน ฟองเนี่ยทำในระดับที่ใช้ได้นะครับ สวยงามครับ ฟองเป็นสีน้ำตาลไหม้เข้มเลยนะฮะ แล้วก็ตัวเบียร์เนี่ยเป็นสีดำสนิทนะครับ ฟองที่เป็นสีน้ำตาลไหม้เข้มออกแดงเลยนะฮะ ซึ่งลักษณะ เด่นมากเลยครับ เหมือนเหมือนเหมือนเบียร์ตัวหนึ่งที่ผมเคยชิมไปเป็น Water Waterloo Dark นะฮะ เอ่อ ตอนนี้ผมนำกลับมาเนี่ยนำกลับมาทางเครื่องบิน ซึ่ง ก็เป็นกังวลมากเลยว่ามันจะมีผลกระทบเกี่ยวกับรสชาติของเบียร์ ไหมอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะว่าแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเบียร์ที่เราไปซื้อมันเนี่ยเขาเก็บยังไงดีไหมมีอายุกี่เดือนแล้ว บางครั้งหรือหลายๆครั้งเนี่ยที่ผม นำเบียร์กลับมาที่บ้านแล้วเท แล้วก็กลายเขาเรียกเป็นเบียร์เขาเรียกว่าเบียร์ stale beer คือเบียร์ที่มันแฟลตนะฮะไม่มีฟอง คืออาจจะเป็นเบียร์ค้างเดือนนะฮะ ตอนนี้ฟองก็ยังคงรูปอยู่ได้ในระดับที่น่าพอใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดมกลิ่นกัน อืมมีกลิ่นเปรี้ยว ออกเด่นชัดเลยนะฮะอ่า ผมไม่รู้ว่าส่วนผสมเปรี้ยวเนี่ยมาจาก อ่าวัสดุเอ้ยวัตถุดิบตัวไหนนะครับ เพราะว่าข้อมูลของเบียร์ตัวนี้ยังน้อยเพราะมีอายุน้อยนะฮะ แต่กลิ่นไหม้ของ มอลต์เนี่ยหรือว่าตัวของ แพเทนมอลต์หรือว่าตัวมอลต์อะไรก็ตามที่เป็นสีน้ำตาลที่เขาใส่ลงไปเนี่ยมันออกมาเด่นมากเลยครับ เพราะฉะนั้นเฉพาะกลิ่นก็บอกได้แล้วว่ารสชาติเนี่ยมันจะมีเปรี้ยว ปนหอมนะฮะ ก็คือกลิ่นหอมๆเนี่ยถ้าเป็นในบ้านเราถ้าเราจะเปรียบเทียบว่าเราได้กลิ่นหอมๆอย่างนี้บ่อยๆก็คงเป็นกลิ่นของ นั่นแหละครับกาแฟ นะฮะเดี๋ยวผมจะลองชิมนะครับ อืม มีความขม จะมีความมัน ในระดับที่ไม่ผิดหวังเลยฮะไม่ผิดหวัง ความหอม เอ่อกับความขมความมันเนี่ย เรียกได้ว่าเข้ากันได้ ในระดับที่ใช้ได้ทีเดียวนะฮะ ความขมกับความมันเนี่ยมันจะมาโดดเด่นกว่ารสชาติเปรี้ยวของมันนะฮะซึ่งจะมีแอบซ่อนอยู่ลึกๆนะครับ ในส่วน after taste เนี่ยหลังจากที่เรากลืนลงไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นรสขมและตามมาด้วยรสเปรี้ยวนิดๆนะฮะ อืม เป็นรสชาติที่ ใกล้เคียงกับกินเนสเลยนะฮะแล้วก็ เป็นธรรมชาติของเบียร์ stout นะครับที่จะมีดีกรีที่สูงมากนะฮะเบียร์ตัวนี้ รับรองนะฮะว่าถ้าผมดื่มหมดแก้วนี้ ก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับปริ่มแน่นอนนะฮะ แต่คือที่ผม คิดว่ามันโดดเด่นมากเลยเนี่ยตอนนี้ฟองมันยังยังเกาะรูปอยู่เลยนะฮะแล้วก็เป็นสีน้ำตาลไหมคือมันเด่นตรงฟองของมันเนี่ยฮะที่จะพอบอกความแตกต่างจาก สเต๊าท์ตัวอื่นได้แต่ ฟองยังมีบางเม็ดที่มันใหญ่แล้วก็ไม่ได้ละเอียด ไปซะทีเดียว นะฮะ อืมก็คือถ้าเพื่อนๆท่านใดมีโอกาสได้ไปมาเลเซียเนี่ย ก็น่าจะลองซื้อหามาชิมดูนะครับ เพราะว่ามันหาซื้อได้ไม่ได้ในบ้านเรานะฮะแล้วก็มาเลเซียก็ไม่ได้ไกลจากบ้านเรามากๆนะครับ ก็ ไม่ผิดหวังครับเบียร์ตัวนี้ครับ ชนแก้วครับ
อืม